เออ พี่น้องครับ ดูสบายสบายวันนี้อากาศไม่ร้อน location นี้ครับโอ้ลมไวๆนะครับลมเย็นๆนี่ อืม พบกับทรายนิรนามเส้นเคยนะครับนี่ ถือโทรศัพท์อยู่เอาปลดโซ่ให้หน่อย ระวังนะจะหนีบเออนั่น นี่ครับ เป็นเสาอะไรก็ไม่รู้พี่น้องเสาตุมุตะมะนะครับ นี่ครับ ใครนี่อ๋อไม่ได้เจอกันนานนะเสียงฮืดฮาดฮืดฮาดเนี่ย พี่น้องรถแมคโครในกรุงเทพเนี่ย มีหลากหลายรุ่นนะครับ ยกลงจาก เจ้าหัวลากนะครับระวังสายเน็ตนะพี่น้อง ถนนเส้นนี้ก็ แจะกล่องนะครับแจะกล่องไม่ได้ เอ่อ เสริมใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องก็คือถนนเกิดใหม่ มุ่งหน้าเอ่อ ทางไปพหลโยธินนะครับแต่ที่ยกลงนี่ก็อีกงานหนึ่งนะพี่น้องครับ สร้างตึกข้างๆครับไม่รู้ว่าตึกท่านใดนะครับ ขอบคุณครับที่ ให้การถ่ายทำขอบคุณมากๆครับ งานยกเข็มสั้นนะครับตุมุตะมะนะครับพี่น้องก็เอาลง พอดีถนนมาก็ มีการก่อสร้างข้างๆขึ้นมาอีกโอ้ดีครับ เจริญหูเจริญตาบ้านเมืองเรา โอ้ไอชั่วเฟือยำยังหน้าบวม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 ยืนเขาง่ายบ่น่ะ อืม โฆษณารถพี่เขาหน่อย เอ๊ะไอ ตัว อ๋อนี่คือยกไกลก็ใช้แมคโครจะเร็วกว่า นี่ครับ ยกไปยกไป ถ้าใช้สั้นก็เอ่อเครน อยู่กับรถนะมี วาง วางลงวางลงวางลงก็ขับปื๊ดกลับโรงงานได้เลย แต่ถ้าเข้าหน้างานนะพี่น้องต้องมีแมคโครอยู่แล้วก็ยิ่งดีไปใหญ่ นี่ครับ อืม โอ้ ท่อนนี้ก็ หลายตันนะพี่น้อง มันเหมือนมันมีเอ่อ ตัวเหล็กด้วยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อได้เลย ฐานกันดินทรุดหรือว่า กันอะไรหลาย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 อย่าง รายละเอียด อยู่อีกเบื้องหนึ่ง ตอนนี้มาดูตอนนี้ครับตอนยกลง และอีกสามท่อนสุดท้ายครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ พอดีบ่าวมัดพาเพลินครับส่งคนที่สนามบินนะครับหรือว่าแอร์พอร์ตลิงก์อ๋อไม่ใช่แอร์พอร์ต ดอนเมืองครับ หลังจากนั้นก็ขับรถปื๊ดมาเลี้ยวฟุบเข้ามานะครับ ตรงที่เคยถ่ายทำ วิภาวดีเจ็ดสองครับเออ ยกไป ยกไป ว่าข้างในก็มีเครนนะพี่น้องนุ่น <laughs> เครนยกน้ำหนักคือดัดดัด นี่ครับ โอ้สายแล้วน้ำอย่าเข้าไปใกล้นั่นน่ะ เออ นี่ครับวางตรงไหน เรียงรายให้ดีนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ บ่าวมัดพาเพลิน พูดผิดพูดไม่ถูกถูกใจอย่างไรขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนพี่น้องครับ ฝนยังไม่เข้าครับพี่น้อง โอ้ นี่ เหลือสามท่อนสุดท้ายพี่น้องครับ แล้วก็ไปกินข้าวไงกัน แปดโมงสี่สิบห้านาที เออ มีสายอินเทอร์เน็ตชั่วคราว ที่จริงของถนนนี้ก็เอาร้อยลงใต้ดินนะพี่น้องถนนรุ่นใหม่ แถวนี้ใกล้สนามบินนะพี่น้องนะ ดูเหมือนราคาที่จะสูงลิ่วเลยที่น้องพี่น้องติดกับข้างบ้านเจ๊เล้งเลยนะครับตรงนี้ อืม โอ้ อ่ะโฆษณารถ รุ่นนี้หน่อย เจ้า Kobelco นะครับ รุ่นอะไรเอ่ย หนึ่งสามห้า เอส อาร์ เอส อาร์ นะพี่น้องตัวตัวตัวนี้เหมือน อ่ามุมมามันก็อยู่ โอ้ มาตรฐานเดิมหรือเปล่าหรือว่าแต่ง เดิมๆนะพี่น้องครับ วงกีสี่พัน แล้วก็โอ้มาทางนี้มาทางนี้ อ่า อืมเอาวางลงพื้นเลย ตึก นี่ เออทรายเนี่ยน้ำจามเออ อากาศเปลี่ยนแปลงครับ อ่ะเอาเสียบเข้าไป อืม เอาปลดโซ่ อืม อืม อ่ะเหลืออีกสองท่อนพี่น้องครับเออ เออเมื่อเมื่อเมื่อใกล้สีแล้วแล้ว หิวเขาหิวเขา อืม เครื่องจักรหนักครับเอ่อถ้าขน เอ่อน้ำหนักเยอะๆครับก็ใช้เสาร์อาทิตย์นะครับส่วนใหญ่ รถ ก็จะได้ไม่ติดบนท้องถนนนะครับ หรือว่าทำกลางคืน อย่าง งานปูถนนนะพี่น้องนะ บ่าวมัดไม่ได้ถ่ายทำนะครับสัก เคสเลยส่วนใหญ่ถ้าเป็น ปรับปรุง ไม่ใช่ถนนใหม่นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะทำกลางคืนกันหลัง สี่ทุ่มครึ่งนะครับพี่น้องครับก็ จะได้เห็นนะครับ มันตอนนั้นผมก็ง่วงนอนนะพี่น้องไปถ่ายทำให้ดูไม่ได้ ขอโทษขออภัยนะครับงานเอ่อเกี่ยวกับเครื่องจักรหนักกลางคืนนะครับยกเว้น เหลืออยู่ท่อนสุดท้ายครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการรับชม ชมเพื่อความบันเทิงและผ่อนคลายเท่านั้นนะครับ ท่อนสุดท้ายอ่ะ ลูกไส้ละ อืด เอา ลากมาก่อน ลากมาลากมา อ่าได้ละ น้ำหนักก็ไม่มากเท่าไหร่ครับโซ่ ใช้โซ่เอา เออเออเออ โซ่ตึงโซ่ตึง เห็นเส้นเล็กๆนะพี่น้องครับมั่นนะครับ เหนียวหนึบนะครับของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ต้นสุดท้าย เออ เอาไปกินข้าวไปเนี่ย เออ อืม เรียบร้อยพี่น้องครับเอา ขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตาม บ่าวมัสพาเพลินดำเด้อพี่น้องครับ อืม เอาบัดเนี่ย ใส่ในน้ำปวดโซ่ให้เอาเรียบร้อยครับผม บายบาย อืม เนี่ย อืม ทางคุณเห็นยัง เจอกันคราวหน้าครับ